I wear my heart on my sleeve. You do the same for me.
เมื่อกี้นะคะเราได้พาไปดูตรงส่วนของหน้าตรงตลิ่งวัดจันทร์ตะวันออกค่ะ มีร้องเรียนมาเรื่องมีคนเอาขยะไปทิ้ง แล้วก็ต้นไม้รกรุงรังนะคะ ทีนี้ว่าทางสธนะคะ ทีมสธของเทศบาลนครก็เข้าไปดูพื้นที่ แล้วก็ให้ทีมงานจิตอาสานะคะ ลงไปช่วยกันตัดกิ่งตัดต้นกระถินนะคะ แล้วก็ปรับพื้นที่เคลียร์ขยะออกค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาดูที่ชุมชนมหานุภาพนะคะ เป็นชุมชนซึ่งมีเรื่องร้องเรียนเข้าไปว่าอยากจะให้มาดูตรงคูเก่า ซึ่งอยู่ซอยประสงค์สมค่ะ ก็จะมีเป็นเนี่ยนะคะ เป็นคูคลองเก่าเนี่ยค่ะ ที่ว่าไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าจะจะมีต้นไม้ขึ้นรกรุงรัง แล้วก็จะมี พวกสัตว์ร้ายขึ้นมานี่ว่าประชาชนก็ร้องไปว่าอยากจะให้เข้ามาดูแลทำความสะอาด แล้วก็ตัดต้นไม้กิ่งไม้หน่อย แล้วก็ทางท่าน หัวหน้านครนะคะ ก็แจ้งมาว่าตอนนี้ได้ทำทีมช่างเข้ามาดูแลแล้ว แล้วก็กำลังเอารถแมคโครเล็กนะคะกำลังลงเก็บกวาดหญ้าใช่ไหมคะท่านพี่นคร
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีแผนทำไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะเอารถแมคโครลงไปด้านล่างใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นการ
ค่ะ
ขูดเอาเพื่อวัชพืชด้านล่างออกนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ พวกสัตว์ต่างๆที่จะเกิดอันตรายกับประชาชนเนี่ยให้ลดลงไม่ให้มีเลย
ค่ะ ค่ะ คาดว่าสักประมาณกี่วันดีคะตรงจุดนี้
ตรงจุดนี้ถ้าสองฝั่งข้างเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆพื้นที่
หนึ่งสัปดาห์
ปล่อยรกมานานนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ตามนโยบายท่านนายกนะคะทำทันทีค่ะ
No, I will never let you go. Give it time and we will grow.